สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้จะมาเก็บบักแข้งไปตำน้ำพริกกะปินะจ๊ะ ให้ให้เด็กสองคนนี่เก็บให้นี่ไงถ้าลูกแก่ๆมันนะ อืม เนี่ย ไม่เก็บเป็นพวงเลย
ไหนไหนไหน
นี่เก็บเป็นอย่างนี้เลยเนี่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 ยโอ้ยเยอะมากเลยเพื่อนๆมันเก็บเป็นพวงเลยเนี่ยบู
อืม
อย่าเก็บเป็นเม็ดลูกเก็บเป็นพวงเออเออเด็ดเป็นพวงเลยลูก
โอ้
อุ้ยดอกออกหมดเลย
มันหักเองอ่ะ
ดอกยาวออกลูกดอกยาวออกเออแบบนั้นนะใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวป้าจะตำน้ำพริกให้กินกินไหมกินเป็นไหมน้ำพริกกะปิกินเป็นปะ
เป็น
ใส่ใส่นี่กี่เม็ด บูนี่ไงลูก บูนี่ไงลูก
อืม
นั่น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  เออน่ะ เออเด็ดมาหมดเลยที่มันแก่ๆน่ะ นี่นี่นี่เต็มเลยนั่นน่ะเออ อืมทุกคน ให้เด็กๆเก็บ บุ๊กก็เออฉีกออกไปเลยลูกบุ๊ก อืมฉีกแบบนั้นแหละอืมก็ไปล้างมือเนี่ยเนี่ยแบบเนี้ยฉีกเลย เด็ดเลย อืม เด็ดเป็นไหมดึงเลยหนึ่งสองสาม อืมไม่เป็นไรแบบนี้ละบูมันยังไม่หมดนะแม่ให้เอาไปหมดเลย นี่นี่นี่ไงเนี่ยเต็มเลย
หมดเลยเหรอ
เนี่ยแล้วก็เนี่ยแล้วก็ไปล้างมือลูกไป หมูข้างในก็มี เต็มเลย
อืม
คน ดูให้เด็กเก็บให้
อืม
<laughs> อย่าเอาเอาไม้ขึ้นลูกไม่เอา นี่ใช่เอาหมดเลยแม่บอกว่าให้เก็บไปหมดเลยเออ เดี๋ยวป้าจะไปตำน้ำพริกกะปิใส่กี่เม็ดพริกอะ ป้าจะตำอร่อยไหมเนี่ย
อืม อุ๊ย
<laughs> หลีไปเลยอย่าให้ดอกมันหมดนะเออ นู้นข้างบนก็มี เออเนี่ย
อืม
กองมันลงมาลูกกองมันลงมาดึงมันลงมาเข้าใจไหมคำว่ากอง
ไม่เข้าใจ
<laughs> เออ เอออย่างนั้นเอ้ยน่าจะเอาไอ้เนี่ยเนาะกรรไกรเนาะ นี่ไงยังมีอยู่เลยจะไปเอาข้างในเหรอ นี่เอาพวงนั้นไปเลยพวงใหญ่มากเลย อืม วันนี้อาจจะไม่ได้ตำนะอาจจะเป็นวันหลังนู่นไปเอาทางนู้นเองนะมี
อ่า
ไปทางนู้น เอาไปแล้วเหรอคนนั้นอ่ะ นี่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 ตรงเนี้ย
เนี่ย
คันเหรอ
คันละ
เดี๋ยวค่อยไปล้างดิเออเดี๋ยวค่อยไปล้างนี่นี่นี่ นี่เยอะแยะเลย แม่บอกว่าให้มาเอาไปหมดเลย ไม่งั้นมันจะแก่ เออเด็ดไหวไหม
อืม
ไหวไหมอุ้ยไม่ได้เอากรรไกรเนาะ กรรไกรตัดง่ายกว่านะป้าว่าใช่ไหม
ใช่
ที่บ้านมีไหมล่ะกรรไกร เดี๋ยวเด็ดตรงนั้นให้ป้าก่อน
มี
นี่นี่ตรงเนี้ย นี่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 สองพวง นี่ค่ะเพื่อนๆทุกคน ได้เยอะเลย โอเคไป ขอบคุณครับ
ครับ
อืม
ขอบคุณครับ